แม่เอ้ยป้อนใจลำลำนี่เด้อ
ดำๆนะดำๆบ่ทันหมู่อะ ดำนะ
ดำดำบ่ได้กินจักเทื่อเลยแม่
เออตัวดำๆนะลูก
เลย
ดำๆอันนี้ดินี่แม่ให้กินเลยบ่จะโอ้ยพอก็ขึ้นแปลก
ไปใช่ไหม
แม่เอ้ย
ๆไปแล้ว ยังเหลือแต่พ่อบัดนี้
โยพามันอีกเลยพามันอีกเลยเห็นน้ำกัน
เป็นเล็กน้อยแล้วนี่เป็นอันเดียวกันเลยอ่ะ
เมื่อยเด้
คนที่ถ่ายบ่ลูกคนที่ถ่ายรูปบ่
ไปกับพ่อก็ได้ ไปกับพ่อบ่
ไปสะเก่าไปถ่ายก็พ่อไปเพิ่นน่ะถ่ายกล้องอยู่นี่บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าถ่ายรูปว่าบ่เป็น
อ่าแม่เป็นพ่อ
โดยสบายดีเด้อสวัสดีเด้อป้าลุงโดยหน้าปากว่าอยากกินมะกล้วยได้
อยากกินหอยด้วย
จะไป จับนั่นเลย
อย่าไปแคนเด้อเด้อ ได้อยู่ดอกมื้อนี้พาเพิ่นมาแวะนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พวกพี่น้องเอ้ยถ่ายรูปแล้วคอกไวๆไปพู
ขี่รถบ่ขี่รถบ่
<laughs>
ไปอย่างไรก่อนเออ
ทางแวะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพาเพิ่นแวะแป๊บหนึงก่อนไปเวียก
ไปเอารถไปมันจังหัวจังหัวเมื่อยไป
จังบ่เมื่อยเนาะสองพ่อลูกบ่สบายดีบ่ลุงเลยอันนี้
เอาเนาะ
ลืมบ่โดย
สบายดีเด้อ อันนี้ว่าอาจจะคันนี้ว่า
คนน้อยไปเลยพี่น้องเอ้ยคนน้อย
คันนี้ว่ารถ
เอาว่าคันดิ
อ่า
เลือกอยู่ให้เพิ่นเลือกอยู่
คันได้ด้วย
เอาคันไร
คันนี้ว่ามันใหญ่
คันนั้นแหละใหญ่แน่นั่งสามคน
บ่
อันไหนคันแรงบ่ เออ
คันแดงบ่คันแดงเน้นนั่งได้บ่คันแดง
คันนี้แม่จะนั่งไงอ่ะ
อ่าแม่ได้ฮะ มันต้องเลือกคันแบบนี้ได้ลูกแม่จึงนั่งได้
เออ
ฉันเด็กนี่จะบ่วักบ่
มักมันก็นั่งบ่ได้
ฉันเด็กนี่นะ
เออ
อ่าเอาคันนั้นบ่
ฮะ
เพิ่นเอาคันนี้แบบนี้บ่ลูกเอาอันนี้บ่เอาอันนี้
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
บ่แม่นเฮาคันเฮาขับมื้อนั้นบ่
เออ
ไปซะ เออเอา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 ขึ้นนะแม่บาดนี้ โอ้ เงินยังบ่ได้จ่ายเพิ่น
เออ
ขึ้นก่อนแหละ
เออเป็นไงเอาใจ
ไป อ่าเดี๋ยวข่อยไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนเด้อ
ไปเรียกอยู่ในเป็นพาก็น้อยไปดิไป
พา
แม่
มันทางไปพี่น้องเนาะก็เลยพาเพิ่นแบก่อน
มีน้ำตาว่าแม่
โดย
มีอันอันนี้ว่า
วัน
เออ <laughs> เอาเลยเอาเลยบ่อันนั้นน่ะแนวอันเกลือเพิ่นน่ะ
ต้องเสีย เสียค่าเข้านำเด้อเจ้า
โอ้โดย เอาบ่ตัวนี้ก็พอเนาะ เอาไปนำ
ปลาบ่
อ่า
โดย
เอาอย่างละอัน
กินอันนั้นปลา
โอ้อาหารปลานี่บ่อ่าเอาสามอย่างอันนี้พร้อม
อย่าง
สามอย่าง
ได้
แม่นุ่นจะจือจะตายนั่น
เสียค่าทางเข้าพร้อมบ่
โดย
อ่ะของพอ
ทั้งค่ารถเลยพอดีเจ็ดสิบห้าพันเจ้าสิบห้า
แม่มา แม่มาอันนั้นมา
กระต่ายพร้อมโน้นสิถือบ่ลูก
เจอตือจงอันด้วย
สบายดีเด้อป้าลุงพาเพิ่นแวะก่อนข้าวหนึง
แม่นุ่นอยากตือจงอันด้วย
โดยถือให้ได้เด้อ
คืออะไรบ่
เสียค่าเข้าพร้อมค่าเข้านี่หลายปานใดบ่
อ่าผู้ใหญ่คนละสิบพันเด็กน้อยคนละห้า
อ๋อคนละสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
ค่าเข้าสวน
ดูหน้าตาแม่เอ้ย
โดย
เขามาพี่จังที่หมาจะรูดนะ
น้ำพรเจ้า
โดยไปเกลือก่อนโดยขอบใจ
อีเกียจน
อ่า
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปทั่วเฮาบัดนี้ <laughs> ได้เสือว่าตัวนั้นนะลูก มาให้แม่ขึ้นน้ำในอยกว่า เอ้ยนักพ่อมัน
อ๋อมานักเนาะบนเลย
เอ้ยตั้งนั่นเสียงลูกบ่
โอ้ยแม่ขึ้นรถถามพ่อว่าพ่อเอ้ยนักบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
อ๋อนักช้างพอครับ
เอ่อมึงเนี่ยกระเตาะอันนี้นะ
ที่พอครับไม่ได้กินเขา
กระเตาะใส่อาหารนั่นอันนี้นะคือคักแท้นี่
ไม่ได้ที่ข้าวเป็นเลยทางนู้นบ่เข้าใจ
ชักจะมัน
บัดนี้นะเป็นเบิดทุกอย่างบัดนี้นะ
เห็นร่างไป
รถใหญ่ก็เป็นรถอันนี้ก็เป็น
ว่าตะกี้ข้าวมาเป็นดีนะ
ขับบ่เป็น
ที่ได้อยากคล่องๆ
ข่อยก็ยังบ่ได้ลองเบิ่งเลยว่าแสนนี่มันเป็นอะไร
อ๋อตาแล้ว
เจจี้จับบ่เป็น
ยันพาลงคลองบ่
มาเจจี้จับบ่เป็นบ่ใจบ่ใจมาบ่
โดย
ไอ้ลงไปเจอข้าไง
พี่น้องเอ้ยไปลงไปเกลืออันนี้ก่อน
อืม
เกลืออันนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อน
อันนี้ไม่จ้ะ
อ่า มาพี่ก่อน
มาพอถึงว่าอะไรข้างไว้
อ่ายัน เพิ่นอันนั้นได้ ปุ่นอะไก่เล่นนี่แซวมาเลย
ด้วย
กินเบิดเนาะเพิ่นนี่ก็กินเบิดซุอย่างไก่นี่ก็ได้ <laughs> ไปพอพาลงเลยลูกเอ้ยพาลงเลยพ่อพาคนลงเลย
แล้วลูกเป็นเรา
อ้าว ปุ่นน่ะอ้าปากกระบึ้งกระบึ้งอยู่
เอาดิลูกยังมาลูกยังมาลูก
ไปทางบุญลูกไปทางบุญไปน้ำพ่อพุ่น อืมตัวใหญ่อีหลี
เหนียวด้วยพอเสียบให้เอา
เพิ่นห้องนกหยังก็กระจอกเทพบ่
โอเค
มึงแน่นนนนนมึงแน่มันอยากกันลูก
ยกขึ้นสูงลูก อ่า ไม่ว่าเสียบให้ป่ะ
ว่าแม่นี่
อ่าอ่านี่เอาตัวเจ้าตัวนี้
ว่า
ป้าไม่หันไก่ตอดได้ลูก
ใกล้ต่อเลยลูกใกล้ต่อลูก
ให้พ่อเสียบให้แล้วเจ้าป้อนให้ฮะ
พอเสียบให้ลูกป้อน อาที่เราตัวนี้ไปเปลี่ยนกัน
อ่าเพราะว่าไก่น่ะเพิ่นปล่อยตลอดเลยเพิ่นว่าเนาะปล่อยให้มันเที่ยว
มันกินข้าวกินนั่นกินนี่เลย
อ่ากิน
อันนี้เป็นเลยกินนะ
แมงไหม้แมงตอกเนาะธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
เบิ่งว่าเสียหายเบิ่งว่า เบิ่งเทมาเทมาใหม่น่ะ เทใหม่มา อ่า
อ้าวใจป้อนให้เราแล้วแม่เราลงอ้าปากปุ้งป่องอยู่น่ะ มึนตามองแม่งมองแม่งอยู่พี่น้องเอ้ยพู
อันนี้เพิ่งลงเอาไว้เด้อ
เออคอยาวเหรอ ข้าวสวบเอาแล้วก็กลืนลงไปไว้อยู่คออะไรวะเจ้
ได้ไม่ได้กิน
ตัวนี้เรายังพอได้กินอยู่ทางนี้น่ะ
เออเออว่าเสียแล้ว
เออมารอบนี้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้ว
เออว่าเสีย เออ
อุ๊ยอุ๊ย <laughs> มารอบนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะ คนเพิ่นก็หลายขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป เออ ลุกขึ้น ไปเสียให้
อันนี้สิเป็นไก่ไข่เนาะว่าซั่นเนาะ ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้พาเพิ่นแบ่แล้วยันมาฝนตกหั้นนะ
ว่าสิว่าว่าสิมาขามาเนี่ยบ่ได้ครับ
เออ แม่น
โอ้ย
พอดีลงมารถ ฝนบ่ตกพอดี
โอ้ย
<laughs> ก็ได้ได้แวะอ้าผู้ใดญาติมากล้วยกันพู้
เครื่องเรียนเลยดิ
โอ้โห <laughs> เพิ่นได้กินธรรมชาติ อยู่แล้วไก่
อ่าอ่า อ่าเจ้า
<laughs> อ่า เบิดบาดนี้หมากสุดท้าย
เออ
ใช่ถ้าเราอ้าปากเอาอยู่ <laughs> ไปเอาไปไว้พุ่นลูกไม่
ไปไปกัน
เอาไปไว้พุ่นอ่า
จะมือพอสิพาไปดิแคมป์ของ
ว่า
แต่ว่ามือจักมือก่อนดูเลย
อืม หามือก่อน
เอามือก่อน
เดี๋ยวเคลียร์เวียกอีกก่อน
ที่เรียกอีกก่อน
<laughs> อันนี้มันหม้อเลยตัวนี้
อืมใช่ไหมยังอันนี้มันมือทางผ่านเลย
อ่า อันนี้ทางพาดเด้ตัวนั้นต้องสละเวลาไป
ตัวนั่นต้อง
อึ๊บอ้าว โอเค
แม่ตัวนั่นต้องบ่
ไปมานี่เนาะพี่น้องเอ้ย ไปกันต่อว้ายพี่จะมีแต่เอากล้องได้ยำไหนไม่ได้อ้าปากให้ป้านุ่งแน่นั่น
ไงไว้ดีเนาะ
เออตัวนี้ลูกเพิ่นเพิ่นซื้อมาใหม่ได้เนาะ มันบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นยาไปได้เนาะว่า
ตัวนั่น
โอ้ใคร
มัน
มันยัง
ก็ยาอยู่
เป็นไม้พี่ไม้พี่
น้อยอยู่เลยอันนี้
จับรถได้
แม่ นุ่นอย่าเอาลูก
มันมีกระกระต่ายมันออกเมื่อนั้นเนาะ
แม่ นุ่นเห็นลูกกี่แรง
นกสีแดงนกยังลูกนกสีแดง
ลูกกี่แรง
โอ้ยพุ่นน่ะใกล้อีหลี
จะตาย
โอ้ย
ยังบ๊ายบาย
อ่ายืนป้อนอยู่นี่เลย
ยังไม่ลงจากรถเพื่อนเลย
ดู
อ่าป้อนให้เพิ่นอยู่
งอมแงมงอมแงมงอมแงม
งอมแงม
ยำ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  แม่อย่าพ่นตั้งลง
ยำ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  เออป้อนตรงไหนก็ได้พอจะป้อน
นี่เด้ตัวเทิงนี่เด้ลงไประวังเปื้อนเด้อ เพิ่นอยากลงไปป้อนป้อนอยู่ลุ่มพู้
ลองยุ่งยุ่ง
ไหนอึ๊บอืม
ยุ่งดอก
มียุงดอกพุ่นน่ะ
ยุ่งเพิ่นไหนเจ้านะ
เอา
ตาย
โอ้ย
เอ้ย <laughs> ก็บ่ให้เทื่อละโตแหละลูก เอ่อให้เทื่อละโตตัวไรก็อยากเด้ ป้อนให้ถึกบ้องแล้วนี่กว่า
มา
จับจับ
มามาแกะไม้พอน้ำเนี่ย มา เอามาโอ้ยเฮียเขาบอกอยู่ว่า
พาเพิ่นแวะเกลือกระต่ายก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพลงกระต่าย
แม่นุ่นอยากแป้งตุ่อ่ะ
เอ้ยอย่าเอามือไปใส่เด้อมันบาแครอทมันสวบกลับแล้วนะฮะ
จับไอ้ยาวดูเลย
จับยาวๆมาแม่สิถือ
มามาพอเกลือมันมา มาทีนี้ มาพอเกลือน้ำยังเปิดไว้ เออนุ่นนุ่นเกลือไปดู
เอานุ่นสิไปหักมันยังลูก ให้ผู้ละโต เอาสองอันโลดลูกเอ้ยบ่ต้องหักก็ได้เราจังได้กินหลายแน่ กระโต๊ะอันนี้ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจับเอาลูก
เงินเอาตัวเน่าดิ
เนาะ
ตัวดำไม่ต้องเอามันยาวปวด
กินตลอดเนาะกระต่าย กินเยี่ยมเยี่ยมตลอด
แม่ตัวนี้ถาดกินลูกตัวนี้ อือ
ใจ
เย่ ที่ตัวนี้ดำดำดิ
<laughs> ญาติกัน
บริพินรถ
ไปเลยตีรถก็ได้
เออ
ใช่ละเอา
เกลือมันดู
เออไก่ก็กินเนาะเอาลูกอ่ะ
ไม่พอนะ
พ่อก็จะเกลือบ่
ใส่กัน
เกลือซอยกัน
จะเบิดไว้ดิ
บ่แม่นจะเกลือบ่
บอกให้
<laughs>
ได้ทุกวัน
อืม
แม่เอ้ยแม่ป้อนใจอันนี้
แง้ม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  อืม
แม่เอ้ยป้อนใจลำลำนี่เด้อ
ดำดำนะดำดำบ่ทันหมู่อะ ดำนะ
ดำดำบ่ได้กินจักเทื่อเลยแม่
เออตัวดำดำนะลูก
เลย
ดำดำอันนี้ดินี่แม่ให้กินเลย
ไปใช่ไหม เกลือปลาไว้ด้วย
เกลือปลา เกลือปลาได้จังให้เพิ่นมาดินหมักกูกูหน่อยหน่อยนึง นี่เลยอ่าได้ผู้ละอันเราไปกันเซลเลยอ่ะลูกอ่ะยังอีกสองอัน อ่า อ่าเบิดบาท ให้ตัวใดก็ให้ เออใจ แครอทเพิ่นก็ให้หน่อยแน่พี่น้องมันแพงเด้เนาะ
อ่านี่มันบด
ไปลูกไปเกลือปลาไป
เออป้าบัดนี้เกลือปลาบัดนี้ รถอันนี้คือของอัน
นัว
ส่งสิรุดว่าเสร็จ เป็นเดิงลางเดิงลางไปได้ไปนึง
เจ็บ โอ้ยนุ่นจุนเทปเป็น
ขอพาพาไปแป๊บนึง พาแวะแป๊บนึง
แม่นุ่นจุนเจ็บจะเจ็บเด็ก
เจ็บหยังลูก
เจ็บหัวแม่แล้วเจ็บช่วงนี้
เออชอบเอาเดี๋ยวนี้ ไอ้สิยับมา มันแค่พูดแล้วนุ่นอยากได้ตัวน้อยๆ <laughs> ป้าบัดนี้พี่น้องไปเกลือปลาเกลือกระต่ายแล้วเลยเนาะ
เจือปลา
ฮอดแล
ถ้าขับบ่เป็นเลย้
ว พูดไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอ้าเอ้าเอ้า
เออไปไปไปได้เลยลูกไป ห้องก็เราเกือบนะโอ้ดินเฮเขา
ดินแห่เข้าก็บ่ได้เลยเรานะ
แม่เอ้ยแกะดูดบ่
โอ้พุ่นพุ่นไปถอดอยู่พุ่นลูกถอดอยู่พุ่นบ่ต้องถอดนี่มันมีขี้ดินคือเก่า
ใส่มาใส่มา
เออ มีดินแห่เข้าเอ้ยบ่ได้เด้พี่น้องดินแห่เข้าก็บ่ได้อีก
แม่เอ้ยอันนี้นุ่นแกะ
อืมแกะได้เอาเอาเหียได้เนาะบ่ได้เกลือได้เนาะปลานี่อ่าพ่ออยากถือก็ให้ถือได้บ่ลูก
นี่มีน้ำหลายจ้ำ
ปลารุ่นนี้น้ำขึ้นหลายเด้อรุ่นนี้เอามารุ่นก่อนนะน้ำบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้
แม่เอ้ยแม่เอ้ยอันนี้น้ำ
อยู่ใกล้พ่อพี่โลก
มาได้บ่ลูก
ปากินมั้งจะบ่กินนะ
เดี๋ยวสนมันก็มาดอกเว้ยรอเบิ่งก่อนกว่าน่ะเนาะ
บ่กินแล้วมันมันน้ำหลายโพดมันมันบ่อึดหม้องกิน <laughs> มันบ่ฮู้ว่าเฮามาว่า
บ่กิน
บ่หนองเพิ่นกว้างเนาะว่าซั่นเนาะแบบว่า
น้องกันกัน
อันใดมาเลยเด้
อันนี้ เพิ่นได้ยินเสียงเออน่ะนนได้ยินเสียงเลยมาเลยเด้อ่าหว่านลงไปลูก
เออนั่นเกลือรถตัวนี้น่ะฟ้าสูงๆลูกมาไกลๆเขาดิมาเลยนะ
อืมน่ะ
อู้นุ่นเห็นผาต้อง
ปลาทองก็ <laughs> เอ้ยเออตอนแรกเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้ฮู้ว่านุ่นมาวะ
<laughs> โอ้มันมา เออ
บัดนี้พอฮู้ว่านุ่นมาแล้วก็
เพิ่นนอนได้กินนี่
แม่นุ่นเอิญมันมาเลยนุ่นเอิญจ้ะ
มาแล้วกิน
เออ
<laughs> นุ่นเอิ้นมันบ่กินนี่นะ
อ๋อ โหดะโหดะ
แม่นุ่นเอิญนั่นได้อันจีนี่น่ะ
มันได้มาบัดนี้
เลย
เอ
อ่า
อ
เตเลย
เทโดดดิ
มือน้อยค่อยฮุบลงนั่นดีแล้ว อืม โอ้งามเลยล่ะเนาะ
เอออยากกิน
ม่วนบ่มาแบบนี้
กินมั้
หึ
กินมั้
ฮะ
กินมั้
ม่วนบ่มาแบบนี้นะ
ม่วนบ่พอวะ
คือบ่รถแท้ตอนเช้าน่ะ
ได้นอนได้เด้ได้นอนเว้นได้เด้อู้
อ๋อ
<laughs> บ่พอบ่ทันใจ
เกลือล้วนอีหลี
เทลงเลย
อ๋อโธ่
พุ่นน่ะมีหลายก็กินหลายเนาะปลาก็ได้อ้าปากเอาเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ มันน้ำบ่ใส
อันนี้เพิ่นห้องน้ำใสแบบใสแบบขาวๆเนาะ
บ่ม่วนใสมันขุ่นน้ำดินดานมันเป็นมันบ่คือน้ำอยู่เฮาบ่บ่นั่นแฮ่งหลายแล้วหม้องเราไปท่าท่าปานเจียน่ะมื้อ
แม่มันตันไหนดง
ทันได้ลงมันยังกิน กินเบิดก่อนมันจั่งสิลง
เราท่าตันเจียได้บ่
แม่เอ้ยอันนั้นมันอันนั้น
ไปแล้วเบิดแล้
เบิดแล้วอันนี้
ว
แม่ยังไม่หนึ่ง
เอ้ยสิเบิดแล้วเก็บให้เรียบนะบ่ได้ให้เหลือ
เออหั้นเด้หั้นเด้โอ้อยู่ บ่ได้ให้เหลือจักมิดเลย
เอออันนี้แน่บ่มีแค่บาดนี้ อื
เบิดแล้วตั้งไว้นี่แหละลูกเอ้ย
ม พุ่นกระสอบมันแชร์กระสอบอยู่
โอ้พูนเมียนกระสอบพุ่นใส่ลูกปะ เมียนกระสอบ อืม
มองถิ่นไปละ
บางทีมันก็ยาก
งานปลา
บ่แม่นลูก
ปลา
โมเมนต์โมเมนต์ลูกคนแล้วใช่
เพิ่นให้เฮาให้เฮาเอา
ใช่ทง เออ
อ่าเอาขยะทิ่มไว้หัน
อ่า
นี่หาหารปลา
อ่าล้างมือว่าลูกล้างมือก่อนก็ได้
มีหม้องล้างมือบ่เอาล้างมือก่อนบายอาหาร
เนาะ แต่เดียว วันไหนเขาก็เอามาหลายๆอันดูอันเป็นเป็นกินได้หลาย
เอาในรายจำนี่บ่
โอ้ย หลายๆเลย
แม่เอาในรายจำนี่บ่
โดยอ้าวเจ้าจะเกลือหลายอย่างเด้ สามอย่างวะเจ้าจะเกลือสามอย่างพู พอดีหอมปากหอมคอแล้วหั่น
โอ้ยทุกวันลูกลูกไป
ไปบัดนี้ไปลิ้นบัดนี้
ไปไปดิมาอ้วนๆซะไป
ไปลิ้นมาโอนซ่า
เย่เย่
พี่ลูก เย่เย่ว่าขึ้นรถก่อน <laughs> ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ อืมถ้าพูดได้แบบถ้าพ้นบ่ตกผ้าบ่ลงนี่นั่งถ่ายรูปถ่ายหยังนะอยู่นี่เนาะ
แม่
นี่เพิ่นกำลังเกลือไก่ อ้าพุ่นนะ โอ้ เอาเอาเอาพลาดเตอะพลาดเตินไก่ก็ได้ <laughs> อ่า
แม่เอ้ยมีอันนี้ป้อม
เอออันนี้ลูกมัน
มันบ่เปียก
ฮอดแล้วฮอดบักโอนซ่าแล้ว
แม่มันบ่เปื้อนบ่
โดยไปลงไปเบิ่งลูก ตาพุ่นน่ะดอกไม้ตะเก่าเพิ่นมักแล้วนี่กายเด้ <laughs> เพิ่น <laughs> เพิ่นไปเห็นมักสไลเดอร์รถ
แค่หน่อยใจคาเฟ่เนาะ
ผู้พ่อไปสนใจรถจักรห้างเด้
มาใส่อุ้มด้วย
<laughs> ถ่ายรูปมา อืมเนาะ
แม่ตั้งนั่นเปียก
โอ้เฮาก็บ่เล่น
ตั้งนี่บ่เปียก
บ่ได้เปียกบ่อยู่นี่เนาะ
แม่เอ้ยแม่
คือเดือมแท้
แม่เอ้ยจ่าเบิ่งเด้อ
เออบ่ได้เปียก
จ่าเบิ่งเด้อ
ใช้เกิบถอดอยู่บ่ <laughs> เพิ่นขึ้นหัวกันไหลแล้วก็เฮ็ดตะลูดเอาแล้วว่าลูก อ่าพาเพิ่นแวะก่อนคราวหนึ่งเนาะจั่งค่อยไปถ่ายเวียก
แม่เอ้ย
โดย
ตั้งนั่นมีจันไดรายเลยตั้งนั่นน่ะ
อืมตอนนั้นขึ้นกะลูมเลย
เดี๋ยวนั่นกินจะดู
แม่น
แม่แม่บิด
ให้แม่ให้แม่บิดบ่
บิดในห้าง
บิดแฮงๆจับบาดๆเด้ออ้า
เนี่ย
<laughs> เฮ้ยคนน้อยเอ้ยเนาะ
บ่เอ้ยบังแม่
<laughs> หากว่าลูก มาพอขี่เป็นหมู่มา
ขี่เป็นโมอยู่ แต่แล้วบิดเองก็เป็นได้
แม่ ว่า
โดย
แมวมาแมวมา
อ้าวขึ้นแน่นั่นบ่ซะโอ้ยพอก็ขึ้นแปลกๆ
แม่เอ้ยอันนั้นแมวมาแมวมา
<laughs> บ่ขาดนะ
เออ
มันใจแล้วบ่ขาด
โอ้ยลวดเนาะเจ้าก็ได้
เพราะว่าเสื้อนี่ขาดนี่ป๊า
แม่เอ้
เออเปิดสิบ่กินหมูกระทะจักเทื่อ
ย บิดนี่มันจอยนี่
ไม่ขาดแต่แม่เนาะ
<laughs>
มันมันคอยบ่บิดแฮงๆอยู่เพิ่นอยากให้บิดแฮงเลยพอ
บ่ บ่ให้แม่บิด
อ่าให้แม่บิด เออบื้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 อจะบัดบัดเลยเออ
เอาตามพอได้ดูเด้อ มันจะลงนี่ก็คอยได้จะลงปุ๊บปั๊บบ่เดียวได้
คอยลงเด้อบ่ลงเด้อ้
ไม่ได อะ
ฮะ
ไม่ได้
ไหน ไหนอ๋อนี่
อันนี้
อืมไปแล้ว ยังเหลือแต่พ่อบัดนี้
โยพามันอีกเลย พามันอีกเลยเห็นต้องการ
เป็นเล็กน้อยแล้วนี่เป็นอันเดียวกันเลยอ่ะ
เมื่อยเด้ มันไม่ใช่แต่ว่าแบบนี้อะเนาะ
เอากับพาลูกแวะเนาะ ผู้ไปอันใหม่เลยได้พี่น้องเอ้ย
มันไม่ใช่แนวบ่
ขนาดว่าไม่ใช่ได้ดิ ผู้ไปเล่นอันใหม่เลย
โอ
พี่แล้วพี่น่ะดอกไม้พี่น่ะงามซะมึงเนี่ย
้
แม่เอ้ยแม่ตาเบิ่งอ่ะ
อืม
แม่
โดย ปอเตอร์ระวังเด้อก้นทางเด้อ
แม่เอ้ยตาเบิ่งเด้อ แม่เบิ่งอ่ะ
คือบ่ขึ้นทางหัวก็ไหลลูกขึ้นไล่เนาะแบบนั้นกันเนาะ เอาแต่ลูกลงมามานี่ นี่เห็นมาบดผลก็เลยพากันแว่ให้เพิ่นเล่นจักหน่อยพี่น้องสำฮอนเลดก็สิว่าบาสิบ่แว่ดอก
แม่จังนี่บ่ได้ปุ่นตก
เออบ่ได้ผลตก
ถ้าลูกลงมา
บู๊ เกือบเป็นหัวทิ่ม เอ้ยมาขี่โอนซาก่อนพี่น้องผู้อันนู้นน้อยลิ้นบักสไลเดอร์อยู่ <laughs> ว่าแต่เอาซะพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิล่ำลาป้าลุงไปแล้วเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อบัดนี้พี่น้องไอ้เดี๋ยวสิพาเพิ่น เล่นอยู่นี่ก่อนจักหน่อยเนาะแล้วก็สิพากันลงทางสวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอแซนก็สิไปเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเห็นว่าบดผลก็ได้พากันแวะพาเพิ่นแวะลิ้นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็จังสิพา อ่าเพิ่นลงสวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปไทยเวียกพอคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาลำลาไปแล้วเนาะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดีโดย